วัคซีนเหล่านี้ที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะได้รับมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณแม่ตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงเรื่องของวัคซีนที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะได้รับนั่นเอง เมื่อคุณแม่รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์เกิดขึ้นก็ให้ไปฝากครรภ์ทันทีนะคะดีที่สุดก็คือฝากครรภ์ก่อน 12 สัปดาห์นะคะเพื่อที่จะได้ตรวจเลือดคัดกรองทั้งตัวคุณสามีหรือว่าคุณพ่อแล้วก็ภรรยาด้วยเพื่อคัดกรองหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือว่าหาโรคทางพันธุกรรมนะคะเช่นโรคทาลัสซีเมียนั่นเองค่ะหากยังไม่เคยตรวจนะคะแต่หากคุณแม่เคยตรวจแล้วควบคู่กับคุณพ่อหรือคุณสามีเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปตรวจเลือดด้วยก็ได้ให้คุณแม่ไปตรวจเลือดคนเดียวซึ่งต้องตรวจเลือดทุกครั้งนะคะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ แล้วก็การฝากท้องให้เร็วนะคะคุณหมอก็จะได้ซักประวัตินะคะตรวจร่างกายหรือตรวจการคัดกรองหาความเสี่ยงต่างๆขณะตั้งครรภ์หรือหาโรคประจำตัวที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับการตั้งครรภ์นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยแล้วก็ดีที่สุดนะคะถ้าได้อัลตราซาวด์ร่วมด้วยนี่จะดีมากเพื่อเป็นการคัดกรองว่าเรามีความเสี่ยงในการท้องนอกมดลูกไหม อาจจะท้องลมไหมอันนี้คือแนวทางการดูแลหรือว่าคัดกรองคุณแม่สำหรับการเริ่มฝากครรภ์นั่นเองค่ะ แล้วสิ่งที่คุณแม่จะได้ต่อไปก็คือเรื่องของวัคซีนในช่วงขณะตั้งครรภ์ซึ่งวัคซีนที่คุณแม่จะได้รับก็มีดังนี้ตัวแรกเลยนะคะก็คือวัคซีนป้องกันคอตีบกับบาดทะยักอันนี้เป็นวัคซีนที่อยู่ในขวดเดียวกันฉีดครั้งเดียวคุณแม่จะได้วัคซีนตัวนี้2ตัวเลยก็คือวัคซีนป้องกันคอตีบแล้วก็ป้องกันบาดทะยักนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณหมอพยาบาลที่ฝากครรภ์นะคะก็จะฉีดให้อาจจะช่วงฝากครรภ์ทันทีที่เราไปฝากครรภ์เลยหรืออาจจะช่วงอายุครรภ์12 สัปดาห์ขึ้นไปคุณหมอพยาบาลถึงฉีดก็ได้หากคุณแม่มีประวัตินะคะที่ไม่เคยได้รับวัคซีนป้องกันคอตีบบาดทะยักมาก่อนนะคะคุณแม่ก็อาจจะได้ฉีดเพราะว่าวัคซีนป้องกันคอตีบบาดทะยักเนี่ยจะส่งผลคุ้มครองนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็ลูกในช่วงแรกเกิดด้วยที่มีโอกาสรับเชื้อบาดทะยักเข้ามาค่ะ ซึ่งเกณฑ์ในการรับวัคซีนป้องกันคอตีบบาดทะยักมีดังนี้นะคะหากคุณแม่มีประวัติฉีดวัคซีนนะคะ3เข็มในช่วง10ปีที่ผ่านมาในช่วงที่ตั้งครรภ์10ปีเนี่ยคุณแม่อาจจะไม่ได้รับวัคซีนป้องกันคอตีบบาดทะยักอันนี้ถือเป็นเรื่องปกติเรื่อง ตามเกณฑ์เลยนะคะคือจะไม่ได้รับวัคซีนถ้าฉีดครบ3เข็มในช่วง10ปี แล้วอันที่2นะคะคือหากคุณแม่ฉีดแค่2เข็มนะยังไม่ครบ3เข็มใน10ปีนี้คุณอาจจะได้รับการฉีดอีก1เข็มเพื่อที่จะให้ครบ3เข็มใน10ปีอันนี้อาจจะได้แค่เข็มเดียวก็คือเป็นเข็มที่3แต่หากคุณแม่ไม่เคยรับวัคซีนเลยในช่วง10ปีที่ผ่านมาในคอตีบบาดทะยักนี้คุณแม่จะได้ฉีด3เข็มนะคะในช่วงตั้งครรภ์โดยเข็มแรกก็ฉีดทันทีที่รู้ว่าตั้งครรภ์หรืออายุครรภ์12สัปดาห์ขึ้นไป ฉีดเข็มที่2นะคะก็คือห่างจากเข็มแรก1เดือนแล้วก็ฉีดเข็มที่3ห่างจากเข็มที่2 6เดือนนี่คือเกณฑ์ในการรับวัคซีนป้องกันคอตีบบาดทะยักบางคน6เดือนไปรับตอนหลังคลอดก็มีเพื่อที่จะฉีดครบ3เข็มก็ครอบคลุมได้ถึง10ปีนั่นเองค่ะ แล้วก็หากมีลูกคนต่อไปก็อาจจะฉีดกระตุ้น1เข็มทุกๆ10ปีแค่นั้นเองนะคะนี่คือเกณฑ์การรับวัคซีนป้องกันคอตีบบาดทะยักสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะกับคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านอื่นว่าเอ๊ะทำไมเราได้รับคุณแม่ท่านนั้นไม่ได้รับหรือคุณแม่ท่านนั้นได้รับวัคซีนตัวนี้แต่ทำไมเราไม่ได้รับให้คุณแม่สอบถามคุณหมอหรือว่าคุณพยาบาลที่ฝากครรภ์เลยนะคะก็จะเข้าเกณฑ์นี้นั่นเองค่ะ ส่วนวัคซีนตัวที่2นะคะก็คือวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่วัคซีนตัวนี้คุณแม่ตั้งครรภ์ก็ควรที่จะได้รับนะคะเพราะว่าโอกาสนะไข้หวัดใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นได้ไม่เฉพาะแค่ฤดูหนาวแค่นั้นเองซึ่งการรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยคุณหมอคุณพยาบาลที่ฝากครรภ์ก็จะให้ฉีดส่วนใหญ่อายุครรภ์ประมาณ16สัปดาห์หรือว่า 4-5 เดือนขึ้นไปนะคะรับ1เข็มแล้วก็ครอบคลุมอยู่ได้1ปีเลยสำหรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ แล้วก็วัคซีนตัวที่3นะคะที่เข้ามาใหม่ก็คือวัคซีนป้องกันโควิด วัคซีนตัวนี้คุณแม่ก็สามารถฉีดได้นะคะที่อายุครรภ์มากกว่า12สัปดาห์แล้วก็ควรฉีดห่างจากวัคซีนไข้หวัดใหญ่อย่างน้อยประมาณ 2-4 สัปดาห์นะคะหรือพูดง่ายๆประมาณ1เดือนถึงรับวัคซีนโควิดก็ได้ถ้าเพิ่งรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้ห่างกันนะคะอย่างน้อยประมาณ 2-4 สัปดาห์นั่นเองซึ่งคุณหมอพยาบาลที่ฝากครรภ์เราก็จะเป็นคนพิจารณานะคะว่าเราควรจะรับวัคซีนแต่ละตัวช่วงไหนอย่างไร หากคุณแม่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเลยนะคะก็ให้คุณแม่สอบถามถึงพยาบาลนะหรือคุณหมอที่ฝากครรภ์เรื่องของการรับวัคซีนที่โค้ชพูดมาใน3ตัวนี้นะไม่ต้องไปเปรียบเทียบไม่ต้องไปเอ๊ะสงสัยอะไรนะให้ถามเจ้าหน้าที่ที่ฝากครรภ์ทันทีนะนี่คือสิ่งที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะได้รับสำหรับวัคซีนที่เรา ควรจะได้ในขณะตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามสำหรับความรู้ดีๆในเรื่องของแม่และเด็กแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ